8 ปีที่เปลี่ยนไปรัฐบาลของคนไทยแตกต่างแต่ไม่แตกแยก
อืม
นะเราสั้นๆแค่นี้8 ปีที่เปลี่ยนไป รัฐบาลของคนไทย ออกมายังไม่ถึง12 ชั่วโมงเลยนะ จู่ๆก็มีมติศาลรัฐธรรมนูญออกมาอย่างนี้
อืม
เป็นการเหมือนกับอะไรอ่ะ
มันพอเหมาะพอเจาะ
พอจบบังเอิญเหลือเกินนะครับ
อืม
คล้ายๆรัฐบาลลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็โดนวิจารณ์เยอะนะ ว่าอ่อนประชาสัมพันธ์
อืม
ที่ผ่านมานะทำงานไว้เยอะแต่การนำเสนอเนี่ยไม่เป็นระบบเท่าไหร่นัก
ค่ะ
นะบางทีก็ประชาสัมพันธ์กันน่าดูเลยบางเดือนนะ
อืม
แต่บางฤดูกาลก็หายเงียบไป
ค่ะ
ไอ้คลิปนี้เหมือนกับเป็นคลิปที่เติมเต็ม ให้ภาพความเป็นรัฐบาล8 ปี
อืม
8 ปีรัฐบาลของคนไทยเป็นยังไงนะครับ อันนี้แหละครับซึ่งผมชมแล้ว นะฮะ เพราะคลิปเพิ่งออกมาวันนี้แหละ เมื่อไม่กี่ชั่วโมง10 ชั่วโมงมั้ง
ค่ะ
12 ชั่วโมงเมื่อวานอะไรอย่างเร็วนะฮะแต่เผยแพร่กันตอนเช้านี่เยอะ
อืม
บางสถานีหลายสถานีก็เอาไปเผยแพร่แล้ว
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมไปที่ เพจไทยคู่ฟ้านะหรือรวมทั้ง
ศูนย์ปฏิบัติการนายกก็ได้
ศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีที่ว่า PMOC เขาเรียก
ค่ะ
PMOC นะฮะ
ค่ะ
อันนี้แหละครับก็จะมีคลิปนี้
อืม
ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนทำใจร่มร่มนิดหนึ่ง ก่อนจะมาดู มติของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่ง ก็ต้องยอมรับว่าเป็นนัยยะทางการเมืองที่น่าสนใจน่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง ไปรับชมคลิปนี้กันนะครับไม่กี่นาทีครับ
8 ปีก่อนนู้น เมืองไทยเฮาวุ่นวายหลาย
รู้สึกไม่มั่นคง
รู้สึกบ่มีความมั่งคั่ง
รู้สึกไม่ยั่งยืน แต่ถ้ามองในโลกความเป็นจริง 8 ปีนี้ไม่เหมือนเดิม
มั่นคง
มั่งคั่ง
ยั่งยืน
มั่นคง
มั่งคั่ง ยั่งยืน
ตอกเสาหลักสามรากฐานไทย
8 ปีที่เปลี่ยนไป
รัฐบาลของคนไทย
แตกต่าง
ไม่
บ่แตกแยก
ไม่แตกแยก
แตกแยก
พีหมอก ศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรี
ครับนี่ก็เป็น
ค่ะ
นะ8 ปีที่เปลี่ยนแปลงรัฐบาลของคนไทย
อืม
แตกต่างแต่ไม่แตกแยก นะมันพอเหมาะกันพอดีพอดีท่านผู้ชมนะ
ค่ะ อืมก
หลายคนที่รักลุงตู่ก็ใจหายเหมือนกันนะ
็ ใช่ค่ะ
ดูคลิปนี้คล้ายๆว่าโอ้โหมันจะอะไรขนาดไหนนะ คลิปนี้ออกมาแป๊บพอดีแล้วลุงตู่ก็ต้องยุติการทำหน้าที่
อืม
นะ สามารถทำหน้าที่ได้นะท่านผู้ชมแต่ว่านั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องทำใจว่าต้องไปนั่งเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมนะ คือเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวค่อยเล่ากันก่อนนะท่านผู้ชม เอาอย่างนี้แล้วกัน วันนี้แหละครับก็วันคือทุกวันพุธศาลรัฐธรรมนูญจะมีการพิจารณานะ จะมีการประชุมของศาลรัฐธรรมนูญในทุกวันพุธและบังเอิญเรื่องนี้มันก็ปะเหมาะเคราะห์ดีนะ ก็คือเมื่อวันที่22นี่ ฝ่ายค้านทางรัฐสภานะครับ ท่านประธานชวนก็ให้เจ้าหน้าที่ก็ไปยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องที่ฝ่ายค้านยื่นเอาไว้นะครับฝ่ายค้านร่วมนะครับ170กว่าชื่อเข้าชื่อกัน ยื่นเรื่องนี้แหละครับเรื่องปม8ปีของท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็ในคำขอนี่คือขอให้ ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ลุงตู่ยุติการทำหน้าที่ ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ว่าฝ่ายการสั่งและศาลจะต้องทำตามนะไม่ใช่
ค่ะ
นะอยู่ที่ดุลพินิจของศาล ก็บังเอิญวันนี้แหละครับศาลรัฐธรรมนูญมีการประชุมพอดีประชุมเรื่องอื่นด้วยแต่ก็มีเรื่องนี้รวมอยู่ด้วย
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่สดๆร้อนๆนะครับเอาคุณปูนาสรุปตอนเช้านิดหนึ่งสั้นๆว่าบรรยากาศเป็นยังไง
คือเรื่องของ
ก่อนที่เราจะได้มาอ่านแถลงการณ์